สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เป็นหนึ่งเล่าผีนะครับ ในคลิปนี้ ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโอและแฟนสาวครับ ประสบการณ์ที่ได้พบเห็นนั้น เป็นช่วงที่ไปเยี่ยมบ้านญาติของแฟนสาวที่อยู่ต่างจังหวัด โดยระหว่างทางได้แวะซื้อปลาจากตลาดกลางทุ่งนา เมื่อถึงบ้านญาติ ปลาที่ซื้อมากลับกลายเป็นท่อนไม้และก้อนดิน ทำให้ทุกคนสงสัยจึงกลับไปหาตลาดนั้นอีกครั้ง กลับได้พบเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดกับผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ลองไปติดตามรับฟังดูนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ตลาดผี ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ เรื่องราวของผม มันได้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้น ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะครับ ว่าคนที่ไม่เชื่อ และไม่เคยไหว้พระอย่างผม จะได้พบเห็นกับสิ่งที่เรียกว่าผีเข้าจริงๆ ผมต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับ ซึ่งในตอนนั้น ผมก็มีแฟนที่คบกันมานานอยู่คนหนึ่ง เธอชื่อว่าหมิวครับ ผมพบกับหมิวตั้งแต่สมัยที่เรียนจบใหม่ๆ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยได้พบกับครอบครัวของเธอเลยสักครั้ง บ้านของหมิวอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ติดแถบชายแดน และยังไม่ค่อยเจริญมากนัก ผมได้ชวนหมิวไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของเธอครับ ซึ่งในทีแรก เธอก็รู้สึกลังเลใจ เพราะเธอไม่อยากให้ผมลำบากต้องเดินทางไกล และขับรถนานขนาดนั้น แต่ด้วยความจริงใจของผมครับ ยังไงก็แล้วแต่ในสักวันหนึ่ง ผมก็ควรจะรู้จักกับพ่อและแม่ของเธอ จนกระทั่งในวันที่ออกเดินทางครับ พวกเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า พวกเราก็ขับรถไปกันเรื่อยๆ ซึ่งตัวของหมิวเอง เธอก็จำทางแทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเธอก็ไม่ได้กลับมานานมากแล้วเช่นกัน เมื่อผมได้ขับไปเรื่อยๆครับ มันก็ยิ่งออกห่างจากตัวเมือง ซึ่งบรรยากาศทั้งสองข้างทาง มันก็มีเพียงไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลัง และมีเพียงทุ่งนา ที่อยู่สองข้างทางเท่านั้น จนกระทั่งผมได้ขับเข้าสู่ตัวจังหวัด ที่เป็นบ้านเกิดของหมิวครับ ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้น อากาศมันก็เริ่มเย็นลง พระอาทิตย์ก็เริ่มตก และถนนทั้งสองข้างทางมันก็เริ่มมืดมิด และไม่มีไฟใดๆทั้งนั้น จนกระทั่งผมก็ขับไปถึงแยกทางหนึ่งครับ ซึ่งหมิวก็ได้บอกกับผมว่า เธอเริ่มจำทางได้ และถนนเส้นนี้ ถ้าหากขับตรงไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็น่าจะเป็นทางที่ตรงเข้าไปที่บ้านของเธอ ผมได้ขับรถตรงไปครับ ซึ่งหลังจากที่ผมขับไปได้ไม่นาน และคุณผู้ฟังครับ ผมได้เห็นแสงไฟหลายดวงที่ส่องสว่างมาจากกลางทุ่งนาที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ในระยะประมาณมากกว่าหนึ่งกิโลเมตร ผมก็ถามหมิวว่า หมิว นั่นตลาดนัดเหรอ ดีเลยเราจะได้แวะซื้อของเข้าไปนั่งกินกันด้วยหมิวตอบกลับว่า ตลาดใหม่หรอ หนูไม่เคยเห็นเลย ไม่ต้องแวะก็ได้มั้ง แม่น่าจะทำกับข้าวเอาไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าพี่อยากพัก พักสักหน่อยก็ได้ อีกไม่ไกลแล้วล่ะ ผมได้เลี้ยวเข้าไปที่ตลาดแห่งนั้นครับ โดยที่ปากทางมีศาลเพียงตาตั้งอยู่ศาลหนึ่ง โดยที่มันก็เป็นทางเล็กๆ ที่ต้องเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร ที่ลัดเลาะเข้าไปตามขอบของทุ่งนา ที่กว้างพอให้รถวิ่งสวนกันได้เท่านั้น ผมได้ขับเข้าไปครับ โดยที่หมิวก็เริ่มเอะใจ แล้วก็ได้ถามกับผมว่า ทำไมตลาดแห่งนี้มันถึงมาอยู่กลางทุ่งนา และบริเวณรอบข้างก็แทบไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง ผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปจอดที่หน้าตลาดแห่งนั้น โดยที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งทันทีที่ผมจอดรถ ผมก็ได้พบกับความเงียบสงบ และเมื่อผมได้มองเข้าไป ผมก็ได้เห็นแม่ค้าได้นั่งขายของอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น จากนั้นหมิวก็พูดขึ้นมาว่า โหยไม่มีคนเลยที่ หนูบอกแล้ว ตลาดอยู่ตรงนี้ ใครมันจะมาซื้อของ โอตอบกลับไปว่า มันค่ำแล้วมั้งหมิว ดูแม่ค้าก็แทบไม่เหลือ น่าจะเก็บของกันไปบ้างแล้วล่ะ หลังจากที่ผมพูดจบ ผมก็เห็นเพียงแม่ค้าคนเดียวครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ แต่ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก และไม่ได้ลงจากรถเพื่อซื้อของเลยในที่สุดหมิวรอในรถนี่แหละ เดี๋ยวพี่ลงไปดูแป๊บเดียว ไหนๆก็จอดแล้ว ยืดเส้นยืดสายหน่อย ผมได้บอกให้หมิวนั่งรอในรถ จากนั้นผมก็ลงจากรถและเดินเข้าไปในตลาดนั้น ต้องขออธิบายนะครับ ว่าตลาดที่ผมเห็นนั้นตั้งอยู่กลางทุ่งนา พื้นที่ถูกถมดินสูงขึ้นมา และเมื่อผมลงจากรถ ผมต้องเดินผ่านทางเล็กๆ ก่อนที่จะถึงตัวตลาดที่เป็นดินแข็งพอสำหรับการเดิน ร้านแรกที่ผมเดินมาถึงเป็นร้านขายปลา ปลาที่นี่ดูเหมือนจะจับมาจากธรรมชาติ เพราะมีหลากหลายขนาด และถูกเก็บไว้ในกะละมังที่ยังมีชีวิตว่ายไปมา โอ้โห สดมากเลยครับป้า ป้าถอดเกล็ดให้หน่อยครับ เอาตัวใหญ่ๆสี่ตัวเลย ผมสั่งปลาช่อนสี่ตัวและบอกให้แม่ค้าเอาเกล็ดออก และเอาไส้ออกให้ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นนั้น ต่างจากปกติที่จะทุบหัวปลาเพื่อทำให้เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนั้น มันเป็นโคลนสีดำที่ส่งกลิ่นแรงเอามากๆ โทษทีหมิว ที่คงไม่ทันระวังหมิวส่งขวดน้ำให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ขอล้างแป๊บหนึ่ง ผมแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ผมได้เห็นโคลนได้และเต็มทั้งสองขาของผมอยู่แบบนั้น เพราะเท่าที่จำได้ ตลอดทางที่ผมได้เดินเข้าไป ผมก็ไม่ได้เหยียบย่ำโคลนเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่ผมทำอะไรเสร็จ ผมก็ได้ขับรถไปต่อครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนัก พวกเราก็ได้ไปถึงบ้านของเธอ วันนั้นเป็นวันแรกครับ ที่ผมได้พบกับพ่อและแม่ของเธอ ซึ่งท่านก็ได้ต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็บอกให้ผม เข้าไปพักผ่อน อาบน้ำอาบท่า และกินข้าวด้วยกันในวันนั้น หลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จครับ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมได้ซื้อของมาจากตลาด และลืมวางทิ้งเอาไว้อยู่ในรถ แม่ครับผมซื้อปลาช่อนมาฝาก เห็นมิวบอกว่าแม่ทำแกงส้มอร่อย น่าจะเป็นปลาช่อนนะ สดมากเลยครับ ซื้อมาจากตลาดตรงนี้เอง แม่ก็ถามว่า ตลาดตรงไหนนะลูก แถวนี้มีตลาดด้วยหรือ หลังจากที่พูดคุยกันจบ ผมก็ได้เดินออกมาที่รถครับ แล้วก็ได้หยิบของที่ผมได้ซื้อมา เข้าไปในบ้านในวันนั้น และทันทีที่ผมได้ส่งของให้กับแม่ยายของผมครับ ท่านก็ถึงกับร้องอุทาน แล้วก็ปล่อยของที่ผมยื่นส่งไปให้ กระแทกตรงกับพื้นทันที ทันทีที่ถุงได้ตกกระแทกลงกับพื้นครับ ของที่อยู่ภายในนั้นมันก็ได้แตกกระจายออก ซึ่งสิ่งที่ผมและทุกคนได้เห็นครับ พวกเราได้เห็นท่อนไม้ เป็นจำนวนด้วยกันทั้งหมดสี่ท่อน พร้อมกับดิน ที่ปั้นเป็นลูกกลมๆอีกหลายลูก พวกเราทั้งหมดก็ตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะแฟนของผม เธอก็รู้สึกขวัญเสียอย่างหนัก ที่ได้เห็นของที่ผมได้ซื้อมา ได้กลายเป็นท่อนไม้ และกลายเป็นก้อนดินแบบนั้น พวกหนูซื้อมาจากไหนกันลูก ไม่ได้อำพ่อเล่นใช่ไหม หนูเห็นจริงๆนะพ่อ ตอนที่พี่โอซื้อมาหนูก็เห็นจริงๆตอนอยู่ในรถหนูก็ยังได้เกริ่นข่าวอยู่เลย หลังจากที่พ่อตาของผมได้ถาม แฟนของผม เธอก็ช่วยยืนยันนะครับ ว่าผมได้ซื้อของมาจริงๆและไม่ได้ล้อเล่น หรือต้องการแกล้งแต่อย่างใด หลังจากที่พวกเราตั้งสติได้ครับ พวกเราก็ได้เก็บของเหล่านั้น ใส่เอาไว้ในถาด ซึ่งทางญาติของแฟนของผม ที่อาศัยอยู่ด้วยกันแถวนั้น ต่างก็ออกมาดูกันหมด ซึ่งทุกคนต่างก็อึ้ง แล้วก็สงสัยเช่นเดียวกันไม่ต่างจากผม น้องซื้อมาจากไหน เราลองกลับไปดูกันไหม นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเลยครับ พี่ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่นัน ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนของผม ก็ได้ถามขึ้นกับผมครับ แล้วก็ได้ชวนให้ผม ได้กลับไปดูด้วยกันที่ตลาดแห่งนั้น ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าด้วยความที่ผมก็ยังไม่อยากเชื่อ แล้วก็อยากพิสูจน์ และอยากกลับไปดูให้เห็นกับตา มันก็ได้ทำให้ผม ได้ตัดสินใจกลับไปดูด้วยกันในตอนนั้น พวกเราได้กลับไปดูด้วยกันทั้งหมดสองคนครับ ซึ่งแม้ทางญาติผู้ใหญ่ จะไม่อยากให้พวกเรากลับออกไปแล้วก็ตาม รวมถึงแฟนของผม ก็พยายามห้ามเราสองคนในตอนนั้น โอจำได้ใช่ไหม ว่าอยู่ตรงไหน จำได้ครับที่นั่น น่าจะลงไปทางใต้สัก สิบสองถึงสิบสาม กิโล ตรงอย่างเดียวเลยครับ ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลย ผมก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงจุดที่ผมได้คิดว่า น่าจะเป็นที่ตั้งของตลาดแห่งนั้น ซึ่งผมก็ได้พยายามขับรถให้ช้าลง แล้วก็พยายามมองไปตลอดทั้งสองข้างทาง มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ พี่ไม่อยากเชื่อเลย ว่าที่ห่างไกลแบบนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา จะมีตลาดตั้งอยู่จริงๆ โอตอบกลับไปว่า ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันครับพี่ แต่ผมก็ซื้อของมาจริงๆ ตลาดทั้งตลาด มันจะหายไปได้ยังไง ผมพยายามขับรถวนอยู่รอบๆนั้นครับ ซึ่งไม่ว่าผมจะวนไปวนมามากขนาดไหน พยายามล้อเลี้ยวเข้าออกซอยต่างๆ แต่ผมก็กลับไม่พบแสงไฟ ที่เป็นที่ตั้งของตลาดแห่งนั้นเลย จนกระทั่งผมกับพี่นัน เริ่มถอดใจแล้วครับ แต่ทว่า ผมก็ได้พบกับทางเข้าทางหนึ่ง ที่มีศาลพระภูมิตั้งอยู่ที่ปากทาง ชัดเจนเลยครับ ว่ามันน่าจะเป็นทางเดียวกับที่ผมเคยขับเข้าไปในตลาดในช่วงเย็นวันนั้น ผมได้หันกลับไปมองหน้าพี่นันครับ ซึ่งในตอนนั้น ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเศษ ซึ่งแม้ว่าตลาดจะเลิก จนกระทั่งปิดไฟ และก็อาจจะเก็บของกลับบ้านจนหมดแล้ว แต่พวกเราทั้งสองคน ตกลงกันว่า เราได้มาถึงขนาดนี้ เราก็ควรจะไปให้สุด และขับเข้าไปดูให้เห็นกับตาของตัวเอง ผมก็ได้ขับเข้าไปในทางดินนั้น มันชัดเจนเลยครับ มันคือทางดินแคบๆ ที่ผมเคยขับเข้าไปก่อนหน้านี้จริงๆ และเมื่อผมขับเข้าไปเรื่อยๆ ผมเริ่มรู้สึกว่า จากทางดินแข็งๆ มันก็เริ่มนิ่ม จนกระทั่งทำให้รถของผมเริ่มที่จะเหยียบคันเร่งไม่ขึ้น และสิ่งที่ผมกลัวก็เกิดขึ้นครับ รถของผมได้ติดหล่ม อย่างที่ไม่ทันได้คาดคิด ถึงตอนนี้ รถของผมก็ขยับไม่ได้เลยครับ แม้ว่าผมจะพยายามเร่งเครื่องเท่าไหร่มันก็ยิ่งติดแน่นขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นพี่นันก็ถามว่า ลานดินตรงนี้หรือเปล่า ที่เอ็งบอกว่าเป็นตลาด โปตอบกลับไปว่า ใช่เลยครับพี่ พี่นันได้ชี้ให้ผมดูลานดินที่อยู่ทางด้านซ้ายครับ และเมื่อผมได้สังเกตสถานที่รอบข้าง ผมก็พบว่า ผมได้จอดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ผมเคยจอดมาก่อนหน้านี้ และสิ่งที่ผมเห็นครับ คือลานดินลานนั้นเต็มไปด้วยขี้โคลน มีหญ้าขึ้นปกคลุม และน่าจะสูงจนท่วมหัวของมนุษย์ มันไม่มีตลาดอยู่ตรงนั้นครับ มีเพียงแต่พงหญ้าที่ขึ้นอยู่บนพื้นดินแฉะ ซึ่งถึงตอนนี้ พวกเราก็ทำอะไรกันไม่ถูก ได้แต่จอดรถอยู่ในความมืด กับสถานที่ที่เราไม่รู้จัก และขยับไปไหนไม่ได้ พวกเราคิดกันอยู่สักพักหนึ่ง และที่นั่นก็ตัดสินใจว่า จะลงไปเข็นรถ เพื่อพาพวกเราสองคนออกไปจากสถานที่แห่งนั้น หลังจากที่พี่นันลงไปครับ ผมก็พยายามเหยียบคันเร่งถอยหลัง โดยที่พี่นันเข็นอยู่ตรงหน้าตรงฝากระโปรงรถของผม แต่ทีไม่นาน รถของผมก็ยิ่งจมหนักมากขึ้น และผมก็เห็นพี่นันมีอาการเหมือนกับตกใจ แล้วรีบหันกลับไปมองที่ด้านหลัง ผมเห็นพี่นันตัวแข็งทื่อเลยครับ ก่อนที่ผมจะบีบแตร จนพี่นันสะดุ้ง แล้วก็ตื่นขึ้นมาจากความตื่นตระหนก แล้วรีบวิ่งกลับขึ้นมาบนรถทันที พี่นันบอกกับผมว่า เขาเจอเข้าอย่างจัง สักครู่นี้เขาบอกว่า มีมือของใครสักคนจับเข้าที่ไหล่ของเขา จนเขาหันกลับไป แล้วมือนั้นก็หายไปทันที และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ เขาเห็นคนจำนวนหลายคนเดินออกมาจากพงหญ้าที่เคยเป็นตลาดตรงนั้น ก่อนที่ผมจะบีบแตร แล้วคนเหล่านั้น ก็หายกลับเข้าไป ผมยังไม่ยอมแพ้ครับ ผมยังพยายามเหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่ ท่ามกลางบทสวดมนต์ต่างๆ ที่พี่นันได้ร่ายยาวออกมา แต่ไม่ว่าผมจะพยายามอย่างไร รถของผมก็ไม่สามารถขยับออกจากที่นั้นได้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้นครับ ผมได้เห็นใบหน้าของป้าคนหนึ่ง แต่อยู่ที่กระจกรถทางฝั่งที่พี่นันนั่งอยู่ ซึ่งพี่นันคงเห็นเช่นกัน และพี่นันก็สั่งให้ผมดับเครื่องยนต์ ปิดไฟและหลับตา นั่งเงียบๆอย่างนั้น และจริงๆแล้ว ทันทีที่ผมดับไฟ สิ่งเหล่านั้นดูเหมือนจะโผล่ออกมามากขึ้น พร้อมกับเสียงทุบและขูดขีดรอบๆรถของผม ผมกลัวจนแทบจะขาดใจ จนถึงขั้นปัสสาวะราดออกมา ผมก็แค่อดทนนั่งอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเวลาผ่านไปสักระยะ เสียงเหล่านั้นก็เงียบลงและหายไปในที่สุด ผมจึงนั่งอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้า โดยไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา และเราก็คุยกันเบาๆในเสียงที่เงียบสงบ แล้วผมก็ได้ยินเสียงรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่ด้านหลังรถของผม มันเหมือนฟ้าหลังฝนเลยครับ มันคือรถกระบะของชาวบ้านในละแวกนั้นที่มาช่วยเหลือเรา พวกเขาช่วยลากรถของผมออกมาและหาข้าวหาน้ำให้กับเรา หลังจากที่อดทนทั้งคืน และพวกเราฟื้นจากความตกใจ ชาวบ้านในละแวกนั้นได้เล่าให้พวกเราฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ได้เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายๆกัน มีรถคันหนึ่งที่ขับเข้าไปจอดในกลางทุ่งนา และเมื่อช่วยกันออกมาได้ ผู้หญิงที่อยู่ในรถนั้นมีอาการเหมือนคนเสียสติ เมื่อการพูดคุยสิ้นสุดลง ทั้งพวกเราและชาวบ้านก็ยังไม่ทราบว่า ตลาดที่ผมได้เห็นนั้นเกิดขึ้นมาจากสาเหตุใด และชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นก็ไม่เคยเห็นตลาดเช่นนั้นมาก่อนเลย และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านั้น ของที่ผมได้ซื้อมานั้นยังคงอยู่ที่บ้านแฟนผม จบแล้วครับสำหรับเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ